ยินดีด้วยนะคะ คุณมิวสำหรับรางวัลชนะเลิศนะคะ Fit U Contest รอบที่ 4 คุณมิวเนี่ย1เดือนลดไปได้กี่กิโลคะ
9.5 โล
ทุกคน 9.5 กิโล
ค่ะ
เยอะมาก รู้สึกยังไงบ้างคะ
อืม รู้สึกดีใจมากๆค่ะแบบว่า contest นี้แบบ เป็นอะไรที่แบบทำให้เป็นจุดเริ่มต้นใช่ต้องพูดว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้แบบลดน้ำหนักจริงจัง
อืม
อยากให้เป็นแบบการลดน้ำหนักครั้งสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
ครั้งสุดท้ายในชีวิตแล้วตอนเนี้ยตั้งแต่วันแรกที่เข้ามา join contest จนปัจจุบันเนี่ยคุณมิวลดไปได้กี่โลแล้วคะ
17 โล
ทุกคน 17 โลใช้เวลากี่เดือนคะ
ใช่ยังทำต่อ 2 เดือนค่ะ
2 เดือนคุณมิวแชร์ได้ไหมคะว่าตอนแรกที่ก่อนที่เข้ามาเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่แล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่แล้ว
ตอนแรกที่เข้ามาจริงๆวันแรกเลยอ่ะ107.2เลย ตอนนี้เหลือ89
โหทุกคนจาก 107 เหลือ 89 คุณมิวใช้เวลา 2 เดือน ด้วยการกิน Fit U ทุกวันใช่ไหมคะ
ใช่ทุกวันค่ะแทนมื้ออาหาร
ทุกวันแทนมื้ออาหารอยากให้คุณมิวแชร์ให้ทุกคนฟังหน่อยได้ไหมคะว่าความสำเร็จครั้งนี้ของคุณมิวที่ลดลงไปได้ 17 โลภายใน 2 เดือนเนี่ยคุณมิวทำยังไงบ้าง
ทำตามคำแนะนำของเทรนเนอร์เลยเป็นอีก
อืม
service หนึ่งของ Fit U เลยอะที่รู้สึกแบบดีมากๆจะเรียกว่ามันเปลี่ยนชีวิตเลยก็ได้
เปลี่ยนชีวิตเลย
ใช่เพราะว่าเปลี่ยนการกินไปเลยการออกกำลังกายอะไรเงี้ยค่ะเขาก็มีการแนะนำเรื่องการออกกำลังกายเรื่องการกิน
อืม
แล้วมันก็ใช้ในปัจจุบันได้จริงๆ
อืม
แบบไม่ทรมานด้วย
อืม
อ๋อเทรนเนอร์จะบอกเลยว่าห้ามกินน้อยนะคะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะว่ากินน้อยมันก็เรื่องระบบเผาผลาญด้วย
อืม อ
อืมื
ม
ใช่
โหสุดยอดเลยนะคะคุณมิวคิดว่าถ้ามีแบบ key success factor 3 ข้อที่ทำให้เรารอบเนี้ยเราลดน้ำหนักสำเร็จเนี่ยคุณมิวคิดว่ามีอะไรบ้างคะ
สามอย่างเลย
ใช่ top 3 เลยอันดับแรกคือ
วินัย
วินัย
อืม
ข้อ 2 คือ Fit U
ฟิตอยู่ ใช่
ข้อ 3
เป็นตัวช่วยเลยจริงๆข้อสามแรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจได้แรงบันดาลใจยังไงบ้างเอ่ย
แรงบันดาลใจที่อยากเปลี่ยนตัวเองอยากใช้ชีวิตให้ดีขึ้น
อืม อืม
อืม
คือมีความ self love เราอยากทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
อืมสุดยอดเลยค่ะอยากรู้ว่าคุณมิวเนี่ยรู้จัก Fit U ได้ยังไงคะ
รู้จัก Fit U ได้ไงเพราะว่า ก็มีศึกษามาแหละว่าถ้ากินโปรตีนถึงอะไรเงี้ยร่างกายก็จะแบบว่าอ่ะมีการลดน้ำหนักได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็เลย search หา เจอในแพลตฟอร์ม Shopee ใช่
อืม
แล้วก็ไปศึกษาต่อที่ IG ค่ะ
อืม
ก็เห็นว่าแบบว่าเป็นโปรตีนที่มีการวิจัยว่าเรื่องการลดน้ำหนักโดยเฉพาะก็เลยตัดสินใจลอง
อืม อืม
อืม
แล้วหลังจากที่คุณมิวได้ลอง Fit U แล้วเนี่ย experience ทุกอย่างที่คุณมิวได้รับเนี่ยรู้สึกว่ามันแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างคะ
กินง่าย
อืมกินง่ายอืม
อร่อยใช่กินง่ายอร่อย ไม่ทรมานค่ะ
อืม
ก็คือดีเลยแบบกินแทนมื้ออาหารได้อิ่มสะดวกด้วยอืม
กินง่ายอร่อยไม่ทรมานนะคะแล้วก็อิ่มปกติคุณมิวเนี่ยเคยทานโปรตีนมาแล้วหลายยี่ห้อสิ่งที่คิดว่าชอบ Fit U ที่สุดเนี่ยจากประสบการณ์ทั้งหมดเนี่ยถ้าเธอให้เลือกมาหนึ่งข้อเนี่ยคืออะไรคะ
รสชาติค่ะ
รสชาตินะคะรสชาติชอบรสไหนที่สุดคะ
อืม ตอนนี้ชอบสตรอเบอรี่ที่สุด
สตรอเบอรี่สตรอเบอร์ใจเพิ่งคลอดมาเดือนนี้นะคะ
<laughs> ใช่ ค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยค่ะขอบคุณคุณมิวมากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะคะคุณเฟิร์นคุณเฟิร์นคนดีคนเดิมนะคะยินดีกับรางวัลFIT U Contest รอบที่4ที่3ด้วยนะคะคุณเฟิร์นลดไปได้กี่โลเอ่ยรอบนี้
ประมาณ5 กิโลค่ะ
5 กิโลภายใน1เดือนแล้วรอบที่แล้วเนี่ยคุณเฟิร์นก็ได้เข้า contest รอบที่3เหมือนกันรอบนั้นลดไปได้กี่กิโลคะ
ใช่ รอบนั้นน่าจะประมาณ4 กิโลจะไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าเยอะ
ก็คือ 2รอบรวมกันได้เกือบ10โลเลย
ใช่ค่ะ
อยากรู้ว่าอะไรเป็น motivation ที่ทำให้คุณเฟิร์นเนี่ยอยากกลับมาแข่งอีกรอบทั้งๆที่เราลดไปได้แล้ว5โล
เพราะว่าชอบ feel ของการอยู่ใน contest ค่ะเพราะว่าตอนอยู่ใน contest เหมือนมีเพื่อนที่แบบ มีเพื่อนร่วมทางในการลดน้ำหนักแล้วก็เหมือนมีแรงขับเคลื่อนอะไรหลายๆอย่างเวลาที่เห็นทุกคนส่งภาพอาหารในแต่ละวันมันทำให้เรารู้สึกว่าเออวันพรุ่งนี้เราจะต้องกินดีเพื่อที่จะแบบส่งรูปอาหารของเราไปเหมือนกันอะไรเงี้ยว่าเรากินดีเหมือนกันประมาณนั้น
อ่า ก็คือไฟมันมาเมื่อมีเพื่อนร่วมทาง
อืม ใช่ใช่
2รอบของ Fit U Contest คุณเฟิร์นลดไปได้10กิโลเลยอยากให้คุณเฟิร์นแชร์ให้เพื่อนๆนิดนึงค่ะว่าคุณเฟิร์นคิดว่าอะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เราลดน้ำหนักได้สำเร็จ10โล
น่าจะเป็นความมุ่งมั่น
3ข้อข้อแรกคือความมุ่งมั่น
ใช่ ใช่แล้วก็ แรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจจากอะไรคะ
แรงบันดาลใจก็คือเราอยาก เราอยากเห็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีขึ้นอ่า
อ่า
และอีกข้อหนึ่งก็เป็นน่าจะกำลังใจเหมือนกันกำลังใจจากทางแอดมินแล้วก็เทรนเนอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กำลังใจ ก็คือความมุ่งมั่นความตั้งใจของเรานะคะแล้วก็แรงบันดาลใจที่เราอยากรักตัวเองอยากทำตัวเองให้ดีขึ้นแล้วก็กำลังใจจากทีมงาน Fit U
ใช
อ่า
่
คุณเฟิร์นกิน Fit U มากี่ปีแล้วคะ
จำไม่ได้แล้วจำไม่ได้แล้วว่าครั้งแรกเมื่อไหร่อะค่ะแต่ว่ารู้สึกว่าเหมือนทานมาเรื่อยๆทานมาตลอด
อืม แล้วจากประสบการณ์ที่คุณเฟิร์นเนี่ยก็เห็นบอกว่าลองโปรตีนมาหลายยี่ห้อเหมือนกันอะไรที่ทำให้เราแบบมาหลงรัก
ใช่
Fit U คะ
เพราะว่า Fit U ทานง่ายค่ะแบบรู้สึก
อืม
เหมือนมันไม่หนัก
อืม
แบบมัน light อ่ะทานไปก็เหมือนเราทานน้ำทานนมอะไรปกติค่ะ
อืม อ่าก็คือรสชาตินะ
ใช่รสชาติ
แล้วอยากรู้ว่า experience หรือประสบการณ์ที่คุณเฟิร์นได้รับจากการที่เข้ามาเป็นลูกค้า Fit U แล้วเนี่ยคุณเฟิร์นได้รับประสบการณ์อะไรบ้างคะ
ก็คือจะมีกลุ่มแชทที่จะมีแบบ มีเทรนเนอร์มีเพื่อนที่ลดน้ำหนักด้วยกันเนี่ยเหมือนขับเคลื่อนแชทนี้ตลอดเวลาทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราไม่เหงาในการลดน้ำหนักอะค่ะทำให้มันแบบมันไม่ถอดใจง่ายๆในการลดน้ำหนักเพราะที่ผ่านมาเราทำคนเดียวเราก็อาจจะถอดใจว่าอะวันนี้ไม่เอาละเดี๋ยวพรุ่งนี้เอาใหม่อะไรเงี้ยแต่พอมีเพื่อนมีคนที่คอยอยู่ข้างๆเวลาที่เราลดน้ำหนักมันทำให้เรารู้สึกว่าเออเราจะยอมแพ้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม อืม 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 อืมค่ะแล้วอยากรู้ว่าหลังจากที่คุณเฟิร์นมารู้จักกับ Fit U นะคะชีวิตคุณเฟิร์นเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็คือรู้สึกว่าเออเรามั่นใจมากขึ้นเวลาแบบ เราใส่เสื้อผ้าหรือว่าออกไปทำคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเรามั่นใจเรากล้าแสดงออกแบบ รู้สึกว่ามันแล้วก็เบาตัวด้วยเบาตัว
เบา
<laughs> ใช่ไหมรู้สึกเบาตัวมากขึ้นนะคะ
อืม อืมแล้วจากที่คุณเฟิร์นลองรสชาติ Fit U มาเนี่ยชอบรสชาติไหนที่สุดคะ
ตอนนี้ชอบสตรอเบอรี่ค่ะ
สตรอเบอรี่อีกแล้วรสที่สองอะค่ะที่เราชอบที่สุด
<laughs> ช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลตนะคะโอเคอยากให้คุณเฟิร์นเนี่ยเออเชิญชวนคนที่เขาอาจจะแบบเฮ้ยอยากลองหาโปรตีนกินอยากกลับมารักตัวเองอยากดูแลตัวเองแต่ว่ายังลังเลอยู่ยังแบบเอ้ยไม่แน่ใจอย่างเงี้ยค่ะอยากให้คุณเฟิร์นเชิญชวนทุกๆคนหน่อยค่ะ
อยากให้คนที่กำลังดูอยู่นะคะลองเปิดใจให้ Fit U ค่ะเพราะว่า Fit U เนี่ยคือเป็นโปรตีนที่แตกต่างจากที่เฟิร์นเคยรู้จักมาเลยเป็นโปรตีนที่รู้สึกว่าทานง่ายไม่เหมือนโปรตีนเลยค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณเฟิร์นมากเลยค่ะยินดีด้วยอีกรอบนะคะ
เลยค่ะ
ยินดีกับคุณดรีมด้วยนะคะ วันนี้เอาถุงผ้า Fit U XQ ต่ำเนี่ยมามอบให้เป็นรางวัลพิเศษใน Fit U Contest รอบที่ 4 นะคะ รางวัล Best Photographer ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ทำไมถึงเลือกมาจอย Fit U Contest รอบที่ 4 คะ
เราอะกินโปรตีนอยู่แล้วแล้วแบบเราก็ไปศึกษาหน้าเพจว่าผ่านการวิจัยมีการวิจัยมาอย่างดีอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า
แล้วแบบมีรสชาติให้เลือกหลายแบบเราก็เลยแบบเข้าร่วมแล้วก็ทดลองทุกรส
โอ้แล้วหลังจากที่ทดลองทุกรสเนี่ยชอบรสไหนที่สุดคะ
ชอบรสเมลอนกับวานิลากินผสมกันแบบว่า
เมลอน
อร่อยมาก feel เหมือนแบบนมเมลอนเลยประมาณนั้นผสมนมวานิลาใช่
เมลอนผสมวานิลาเมลอนซึ่งเมลอน
ใช่เมลอนเมลอนเลย
อยากรู้ว่าหลังจากที่คุณดรีมเปิดใจให้ Fit U ตลอด1เดือนแล้วค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณดรีมยังไงบ้างเอ่ย
เราประทับใจตรงที่ว่าทุกคนที่เห็นเรามาตลอดแล้วแบบมาเห็นเราอีกทีอย่างเงี้ยทุกคนทักเลยว่าแบบร่างเปลี่ยน
ร่างเปลี่ยน
เปลี่ยนใช่แบบเปลี่ยนไปเลยแบบว่าไปทำอะไรมาลดลงอะไรอย่างเงี้ยเราก็บอกทริคดีๆก็คือแบบเรากินตัวนี้อยู่นะ
โอ้ย โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะ ทีนี้อยากให้คุณดรีมแชร์ให้เพื่อนๆฟังได้ไหมว่าความสำเร็จของคุณดรีมรอบเนี้ยที่เราลดน้ำหนักไปได้1เดือน5โลเนี่ยคุณดรีมทำยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็หลักๆก็เรื่องอาหารค่ะแล้วแบบด้วยความที่ Fit U มีเทรนเนอร์ให้ปรึกษาเงี้ยว่าอาหารแบบนี้เราควรรับประทานปริมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ประกอบกับ
อืม อืม
FIT U สามารถกินแทนมื้ออาหารได้ เราเป็นคนแบบงานยุ่งๆ เราก็เลยกินแทนมื้อเย็น ทีนี้มันพอมันกินเป็นประจำมีวินัยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบว่าตามคำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเป็นวินัยของตัวเองมันทำให้การลดมันก็เกิดการลดมาเองโดยอัตโนมัติโดยไม่ต้องทำอะไรให้มันฝืนเลย
อืม อ
อืมื
มเหมือนทุกอย่างเนี่ยเกิดขึ้นแบบง่ายมากไม่ฝืนธรรมชาติของเราเลย
ใช่ ใช่
อ่าแล้วอยากให้คุณรีมเล่าให้เพื่อนเพื่อนฟังนิดนึงค่ะว่าหลังจากที่คุณรีมได้มารู้จักน้อง FIT U แล้วเนี่ยคุณรีมรู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้างคะที่เราได้รับ
อร่อย <laughs> อร่อยใช่อร่อยกินง่ายมากกินง่ายจริงๆอันเนี้ยแบบอย่างเมลอนก็แบบ
อร่อย
feel เมลอนจริงๆไม่ได้รู้สึกว่าเป็นโปรตีนเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
มันก็เลยแบบว่า โอเคเราประทับใจตรงนี้
ขอบคุณมากเลยค่ะแล้วปกติคุณรีมเนี่ยตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่แล้วก็กินน้อง
ใช่
FIT U ตอนไหนบ้างคะ
ตอนนี้ทำอาชีพ audit ค่ะแล้วก็
Auditor
auditor <laughs> มันจะยุ่งมากเราอะเลย
อ่าใช่ถูก
ใช่เราเลยกินตอนแบบมื้อเย็นแทนอาหารอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่า
อ่า
เร่งรีบแล้วก็เรากลับมาทำงบต่ออะไรเงี้ย
อ่าเราก็จะกินแทนมื้ออาหารเป็นหลักเวลาที่เรายุ่งๆไม่มีเวลากินข้าวเพราะว่า
ใช่ มื้ออาหารเย็น ใช่
auditor ต้องกระทบงบตลอดเวลา
ใช่บางครั้งแบบไปลูกค้าอย่างเงี้ยเราเลิกช้าอย่างเงี้ยเราก็ หิวเราก็กินแทนมื้ออาหารรองท้องไปได้
อืม อืมถือว่าเป็นการรักตัวเองดีมากๆเลยเพราะว่าบางทีถ้าเรายุ่งแล้วเราไม่รีบทานสารอาหารที่ดีเราก็อาจจะไปโซยแหลก
ใช่ ใช
อย่างอื่นมากกว่า
่ แบบเคยกินแบบแทนมื้อเช้าด้วยนะเพราะว่า
อ่า
บางครั้งที่ไปลูกค้าเราตื่นเช้าแล้วเราแบบต้องการอะไรไปบำรุงสมองแบบให้มันตื่นเราก็กินฟิตยูเนี่ยด้วย
อืม โอ้ยดีมากเลยค่ะอยากให้คุณรีมเนี่ยแนะนำให้เพื่อนๆที่กำลังดูอยู่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเขามีชีวิตที่ยุ่งหรือว่าอยากกลับมารักตัวเองอยากมาดูแลตัวเองเนี่ยอยากให้คุณรีมแนะนำจากประสบการณ์ที่คุณรีมได้รับจาก
ตอนเช้า
FIT U ค่ะอยากให้คุณรีมแนะนำหน่อยว่าอยากให้เพื่อนๆกลับมาดูแลมารักตัวเองยังไงบ้างค่ะ
อ่ะดูอย่างดีมเลยนะคะคืองานยุ่งแค่ไหนก็ต้องรักษาตัวเองดูแลตัวเองให้ดีเลือกกินอาหารให้ครบทุกมื้ออย่างมื้อเย็นเราจะลดน้ำหนักแต่ไม่แนะนำให้อดอาหารค่ะก็เลยอยากให้ทุกคนอ่ะลองมองเรื่องสุขภาพตัวเองเป็นหลัก
ถ้าสำหรับคนที่เขายังลังเลอยู่ว่าเอยจะ FIT U ดีไหมหรือว่าจะอันไหนดีน่าอยากให้คุณรีมแนะนำจากประสบการณ์ที่เราได้รับหน่อยค่ะ
อ๋อจากประสบการณ์อะเราลองมาเกือบหลายๆแบรนด์เลยแต่แบรนด์เนี้ยค่ะพูดอย่างเดียวเลยว่าอร่อย อร่อย
อืม
<laughs> อร่อยจริงๆแล้วแบบว่าเรากินอย่างที่บอกเรากินไม่ฝืนเลยกินได้แบบคล่องคอเหมือนกินน้ำหวานแก้วหนึ่งเลยแล้วบางครั้งเราสามารถไป mix อะไรได้เป็นน้ำปั่นอย่างเงี้ยค่ะเมลอนปั่นอย่างเงี้ยเอามาแทนได้อย่างเงี้ยค่ะถ้าแบบติดน้ำหวาน ก็ลองเอามาทำเป็นเมนูรังสรรค์ได้หมดเลย
อื ขอบคุณคุณรีมมากเลยค่ะ จริงๆ รางวัลนี้ต้องอธิบายนิดนึงว่า Best Photographer คือคนที่ส่งการบ้านการกินของตัวเองตลอด 30 วันนะคะ คุณรีมเนี่ย capture เช้ากลางวันเย็นแล้วก็ถ่ายรูปสวยมากๆ ส่งการบ้านตลอด 30 วันเลย ก็เลยเป็นรางวัลพิเศษนะคะ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ย1เดือนลดได้ 5 กิโลจริงๆ เยอะมากๆแล้วนะคะ
ไม่เคยลดได้ขนาดนี้ จริงไม่เคยลดแบบว่า1เดือนปกติอะเคยลดน้ำหนักมาตลอดแต่ว่า1เดือนปกติก็จะมากสุดก็ประมาณ3อะไรเงี้ย 2-3 กิโลแบบทรมาน
อืม
<laughs> ขนาดออกกำลังกายเป็นประจำอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนมาช่วงทาน Fit U อะเราคุมอาหารกับ Fit U
อืม อืม
แล้วเราก็ออกกำลังกายก็ไม่ได้เยอะ
อืม
ออกกำลังกายแบบอาทิตย์ละครั้งอะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
ลดได้ขนาดนี้หนูก็ยังอึ้งอยู่เลยว่าลดได้ไง5 กิโล
โอ้สุดยอดงั้นอยากให้เชิญชวนอีกนิดนึงค่ะสำหรับเพื่อนที่อาจจะอยากลดน้ำหนักอยากกลับมาดูแลตัวเองแต่ว่าเอ๊ะจะกิน Fit U ดีไหมหรือจะทำยังไงดีทำยังไงดีถ้าเราอยากจะลด1เดือนได้5โลบ้าง
ทุกคนลองเปิดใจกับโปรตีนแบรนด์นี้นะคะแล้วทุกคนจะไม่ผิดหวังเรื่องรสชาติแล้วก็สารอาหารที่เข้าไป Fit U จะมีแบบเทรนเนอร์ใช่ไหมคะที่แบบว่าให้คำแนะนำเกี่ยวกับการกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาไม่ทิ้งเราเลยแล้วเขาแบบให้ปรึกษาได้ตลอดค่ะอยากให้เราทุกคนลองเปิดใจ
อืม ขอบคุณคุณดีมากเลยค่ะดีใจมากเลยค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะฟังรีวิวจากผู้เข้าแข่งขันก็จะเห็นว่าทุกคนลดน้ำหนักได้อย่างมีความสุขโดยไม่ต้องฝืนและไม่ทรมาน ลดได้อย่างยั่งยืนเลยนะคะ ไม่โยโย่แถมสุขภาพก็ดีขึ้น เพราะ Fit U ของเราเนี่ยเป็นมากกว่าแค่โปรตีน แต่ยังมีสารอาหารครบถ้วน 5 หมู่นะคะ ที่ช่วยให้การดูแลสุขภาพของทุกคนเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายและสะดวก เพียงแค่ชง shake ดื่ม U ของเรานะคะ มีงานวิจัยรองรับตัวผลิตภัณฑ์จริงๆ ได้ทำการทดลองกับตัวแทน 30 คนว่าเห็นผลลัพธ์จริงนะคะ ก่อนที่จะออกวางจำหน่าย และตัวแบรนด์เองเนี่ยก็ยังได้ทำการพิสูจน์ผลลัพธ์ให้เห็นอย่างต่อเนื่องโปร่งใสและจริงใจนะคะใน Fit U Contest ซึ่งเราจัดมาแล้วถึง 4 รอบนะคะ ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยจ่ายเองพิสูจน์เองจริงนะคะ ซึ่งการจะลดได้กี่กิโลก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกาย แล้วก็วินัยที่แต่ละคนทำได้แค่มีสินค้าที่ดีเนี่ยยังไม่เพียงพอสำหรับเรานะคะ แน่นอนว่าบริการของเราก็ต้องดีด้วย ทั้งแบรนด์เลยได้มี after service ที่มีเภสัชกรและเทรนเนอร์นะคะ คอยแนะนำให้การปรึกษาตลอดการเข้าร่วม contest ซึ่งไม่ใช่แค่ตัวเลขของน้ำหนักที่ลดลงนะคะ แต่ยังเป็นการสร้างนิสัยสร้างวินัย เปลี่ยนคนเป็นคนใหม่ที่สุขภาพดีขึ้นอย่างยั่งยืน ตรงกับความตั้งใจที่อยากจะ lead people to be that you ในเวอร์ชันที่ดีที่สุดนั่นเองค่ะ